สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
นักเรียนรู้กันไหมคะว่าสิทธิคืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูก็มีคำตอบว่าสิทธิมนุษยชนมีสองระดับก็คือสิทธิตั้งแต่เกิดและสิทธิที่ได้รับรองว่ากฎหมายคุ้มครองซึ่งไม่มีใครจะสามารถมาละเมิดสิทธิเราได้ค่ะ
ครูคะถ้าเกิดมีคนมาละเมิดสิทธิพวกเราสามารถฟ้องร้องได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกคนมีสิทธิที่กฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว เตยอย่ามัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ใกล้สอบแล้วนะ
ได้ค่ะคุณครู
งั้นวันนี้เราพอกันแค่นี้นะอาทิตย์หน้าจะมีสอบวันให้ทุกคนกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยล่ะ
ค่ะ เฮ้ยเตยแกรู้หรือเปล่าว่าช่วงนี้หมู่บ้านเราเนี่ยมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักมากเลยแล้วก็หลอกขายยาลดน้ำหนักมากด้วยและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนแก่ทั้งนั้นเลยที่โดนหลอก
จริงเหรอแกตายตายแม่ฉันอะชอบซื้อของพวกนี้ด้วยแหละ
จริงเหรองั้นเรากลับบ้านกันเถอะแต่แกไปบ้านฉันก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรจะให้
ได้ได้เราไปกันเลย
นี่เตยดูข่าวนี้สิ
ข่าวอะไรเหรอ
ปี 2564 คาดการณ์ว่าไทยจะเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมีสัดส่วนประชากรสูงวัยร้อยละ 20 ของประชากรทั่วไป และอีก 10 ปีจะขยับเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอด มีประชากรสูงวัยร้อยละ 28 ในปี 2574 ผู้สูงวัยเมื่ออายุยิ่งมากขึ้น ก็เริ่มมีความเปราะบางตามธรรมชาติอันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อีกหลายคนก็มีโรคประจำตัว ทำให้ต้องพึ่งพาผู้อื่นมากขึ้น นำมาสู่การถูกละเมิดในทุกด้าน ตั้งแต่การฉ้อโกงทรัพย์สิน การทำร้ายจิตใจ ทำร้ายร่างกาย นอกจากนี้ยังพบการฉ้อโกงในรูปแบบคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกลวงขายสินค้า หลอกให้ลงทุน เพราะผู้สูงวัยเป็นวัยที่เข้าถึงและเชื่อใจผู้อื่นได้ง่าย
นี่เตยรู้ไหมประเทศเราอ่ะใน10 ปีข้างหน้าจะเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดเลยนะ
แม่ฉันอะนะจะต้องเป็นหนึ่งในผู้สูงอายุระดับสุดยอดแน่ๆเลยแก
หรอเตยงั้นเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า
ได้ไปเลย แม่สวัสดีค่ะแม่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
นี่แม่สั่งของมาอยากดูมากเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ฮะนี่แม่โดนแล้วเหรอเนี่ย
เออแม่เป็นอะไรเหรอคะโดนอะไรเหรอคะ
แม่สั่งมาตั้ง5,900บาท900 บาท ได้มาแค่นี้เอง
ตาต้าฉันว่าแม่แกอะโดนแล้วแหละ
จริงเหรอไหนขอดูหน่อย สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีค่ะคุณแม่และน้องมีอะไรให้ทางเราช่วยเหรอคะ
เนี่ยค่ะคุณตำรวจสั่งมาตั้งเยอะแยะได้แค่เนี้ยค่ะตั้งหลายพันเนี่ยอวดสรรพคุณตั้งเยอะเลยเนี่ยได้มาแค่เนี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะทางเราได้ลงบันทึกประจำวันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของบริษัทที่ขายสินค้าเท่าที่ทราบนะคะตอนนี้เขาได้ย้ายหนีไปแล้วในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุที่ถูกละเมิดสิทธิ์เดี๋ยวทางเรานะคะจะรีบติดตามให้โดยด่วนเลยนะคะถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวไว้ทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรนะคะแม่ถือซะว่าเป็น เหตุเตือนภัยให้แม่ระวังมากกว่านี้นะคะ
ค่ะงั้นพวกเราสองคนก็ขอบคุณคุณตำรวจมากฮัลโหลแก เมื่อกี้ฉันไม่เห็นว่าแกโทรมาฉันวุ่นมากเพิ่งกลับจากสถานีตำรวจเนี่ย พอดีฉันโดนละเมิดสิทธิอ่ะ อ๋ออ๋องั้นแกไม่ว่างแค่นี้ก่อนนะ
หนูว่าการหลอกขายของนี่ก็เป็นการละเมิดสิทธินะคะมาต้มตุ๋นหลอกลวงพวกเราแบบนี้ไม่ได้นะคะ
งั้นแม่ต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราต้องลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของตนเองและก็อุทิศตนไปช่วยเหลือคนอื่นกันค่ะ
งั้นเราโพสต์เฟซบุ๊กไปเลยไหม
ได้เลยค่ะแม่
จำเลยกัน
มาตรา 341 การทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือปกปิดข้อมูลจริง ซึ่งควรบอกและแจ้งให้ทราบ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 14 ที่เกี่ยวกับการนำซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ หลอกลวงทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท